สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นภาพนิ่งเด้อพี่น้องจ้าวันนี้ เป็นภาพนิ่งนะคะ พบกับยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ยายเอากล้องมาตั้งนะคะ เอาขากล้องมาตั้ง ขากล้องมาตั้งเดี๋ยวยายจะเดินนะคะ เป็นภาพนิ่งเด้อพี่น้องจ้า เป็นภาพนิ่ง เดี๋ยวยายจะเดินเข้าไปข้างใน เดินไปดูว่าภาพมันจะจับได้ขนาดไหน ดูว่าภาพมันจับได้ขนาดไหนนะคะ ภาพนิ่งมันก็โอเคอยู่ พูดถึงไม่มีลมเลยวันเนี้ยเออ เดี๋ยวยายจะเดินไปนะคะ ทุกท่านคะ เดินไปก่อน เอากล้องมาตั้งไว้ เราก็จะเดินไป ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะคะ เพื่อนๆ วันนี้เอากล้องมาตั้ง โทรศัพท์จะเอามาไลฟ์สด ดู ยายก็เดินไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะสุด ทีมยายตั้งไว้ แล้วยายก็จะวิ่งกลับมา <laughs> เออ เออ ทำแบบแบบแปลกๆใหม่ๆมั่ง คนดูก็จะ เบื่อและยายไปถ่ายเต็นป่าถ่ายแต่ป่า ป่าลูปีน่าเนาะเป็นแบบยายก็อยากจะ เอาเป็นความทรงจำเนาะเวลามีดอกไม้ ก็จะมีทุกปีแหละอืมปีหน้าก็คงจะเยอะเหมือนเก่า มันสูงเด้อพี่น้องจ้ามันสูงนะคะ มันสูงเนี่ยมันถึงจุดนี้หรือเปล่าที่ยายเอ ตั้งกล้องยายมองมาว่ามันอยู่ถึงจุดนี้ เดี๋ยววิ่งกลับเรียบ เดี๋ยวกูวิ่งกลับ กลับไปที่กล้อง เดินมั่งวิ่งมั่งแล้วทีนี้เดินตอนขาไปก็เดิน <laughs> เออ วิ่งตลอดก็ดีนะพูดถึง วิ่งตลอดก็ดี วิ่ง วิ่ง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 เดี๋ยวเขาจะมาขโมยกล้องเรา <laughs> เดี๋ยวเขาจะวิ่งขโมยเขาจะมาขโมยกล้องเรานะ วิ่ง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 ออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกาย วิ่ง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  มาถึงแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะได้ไปที่อื่นอีกอีกจุดหนึ่ง เนี่ย ยิกยิกยักยักอีกแล้ว จะตั้งตรงไหนดีก็ไม่ตั้งนะยายดูดูก่อนว่ามันจะตั้งตรงไหนดี ดู ดูก่อนนะคะ ตั้งตรงไหนดี ยายก็อยากจะขึ้นไปตั้งข้างบนแล้วก็วิ่งลงมาข้างล่างมันจะยากเพราะว่าเดินถือกล้องมันก็ยากอยู่เด้อพี่น้องจ้า เดินถือกล้องมันก็ยากอยู่อือฮึ ขามันเรากางไว้แล้วไง อือฮึ กางไว้แล้ว เนี่ยเอาตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ดีกว่านะคะเพื่อนๆ ให้มองตรงนี้เดี๋ยวยายจะเดินขึ้นไป ตั้งกล้องไว้ก่อน เดินขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นเนิน ที่ภาพเห็นนี่มันไม่ใช่เนินต่ำเด้อ เนินมันสูงนะคะ เออ เดินเข้าป่ามันก็ไม่ใช่เดินง่ายๆ ยายใส่บูท ยายใส่บูท ป่าที่นี่น่ะมันไม่มีงู ดีอย่างหนึ่งไม่มีงู เออ เต้ไอซ์แลนด์ไม่มีงูนะคะ พี่น้องจ๋า ยุงก็ไม่มี มีแต่แมลง มีแต่แมลง เห็นยายชัดไหมคะ <laughs> เห็นยายชัดไหมคะ เห็นยายชัดไหมคะ ใครอยากจะมาถ่ายวิวกับยายมั่งเนี่ย มาเดินชมวิวทิวทัศน์กับยายมั่ง เดินชมวิวทิวทัศน์กับยายมั่ง อืม ไอโดนเดินขึ้นเนี่ยเท่าไหร่ละไอเดินลงอะดิ <laughs> โอ้ย จะล้มเปล่าเนี่ย อ่า จะล้มไหม วันนี้ฝนก็ไม่ตกนะ แต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเฉยๆ อากาศดีอยู่นะ ประเทศไอซ์แลนด์น่ะ ถ้าเกิดว่า อ่า ฝนไม่ตก มันก็ถ้าอยู่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็อากาศดีอยู่ อากาศดี เมฆปกคลุมเฉยๆ เมฆปกคลุมเฉยๆนะคะ เพื่อนๆ เมฆปกคลุมเฉยๆ เราก็จะไปที่อื่นเนาะ เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวยายจะวิ่งให้ดูเลย ยายตั้งกล้องไว้ก่อน ยายจะตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ อือ วิ่งก่อน วิ่งออกกำลังกาย วิ่งไปจนสุด กะว่าตรง ตรงไหนที่แบบว่ากล้องมองเห็น ยายกะไว้แล้วกล้องมองเห็นตรงไหน เออ ประมาณ อ่า กล้องมองเห็นเดี๋ยวก็วิ่งกลับ อืม วิ่งออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกายนะคะ วิ่งกลับเลยยาย <laughs> ถึงตรงนี้พอดีวิ่งกลับแล้ววิ่งกลับแล้ว อือฮึ วิ่งกลับวิ่งกลับ พอได้วิ่งนิดๆหน่อยๆก็เอาแล้ว เออ ก็เดินมั่งวิ่งมั่งแหละไปเรื่อยๆ อือฮึ เดินมั่งวิ่งมั่งไปเรื่อยๆ <coughs> นี่ก็ย้ายมาตรงป่า อือฮึ จะไปตรงไหนดีเนาะบาทถึงยายก็ได้ ไปตรงไหนดี ยึกยึกยักยักอีกแล้ว ยึกยึกยักยัก ยึกยึกยักยัก อือฮึ ขยับไม่ได้เลยนะกล้องอ่ะ ขยับไม่ได้เลยนะคะ ขยับไม่ได้เลยว่าจะค่อยๆเลยนะอือฮึ ค่อยๆค่อยๆอืม ดูดอกไม้เดี๋ยวยายตั้งตรงนี้เด้อเดี๋ยวยายไปวนเดินวนอืม เอา เดินตัดป่าเลย เดินตัดป่าเลยดีกว่า เดินตัดป่าสูงนะเนี่ยดูสิครึ่ง อาเอว เนี่ยถึงช็อกโกแลตใหญ่นั่นเนี่ยมันสูง ป่ามันสูง ถ้าเกิดอ่า อ่า บ้านเราเนาะถางถางแล้วก็ปลูก ผักปลูกอะไรเนี่ยโอ้ เยอะเหมือนกันนะ กว่าจะถางเสร็จเนี่ย เยอะเหมือนกันกว่าจะถางเสร็จมันก็มีที่เขาให้ปลูกผักนะคะมันเป็นของที่ใครที่มันแบบเจ้าของที่เขาเปิดให้ปลูกผักเออคนไทยเราก็เขาก็ไปปลูกกันเยอะอยู่นะคะ คนไทยเราเขาก็ไปปลูกกันเยอะอยู่ ยายก็จะเดินไปตรงนี้อีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆเดินไปอีกนิดนึง อืม จะเดินวนกลับแหละวนกลับไปหากล้อง วนกลับหากล้องเลยนะคะ อืม พอได้คลิปเนาะ เออไม่ว่าจะที่ไหนมันก็อยู่ข้างไอ้นี่นะ ข้างตึกพอยายก็อ่าไม่ได้ไปกับรถอืมไม่ได้ขับรถไปส่วนมากก็อยู่อ่าเขต บริเวณชุมชนแหละอืม แต่มันอยู่ มันจะมีเนินเนาะมีเนินมีป่านะพี่น้องจ้า มีเนินมีป่า มีเนินมีป่านี่อันนี้เดี๋ยวยายตั้งกล้องเดี๋ยวยายจะเดินอ้อมนะคะเพื่อนๆอันนี้มันทางเดินเด้อ ทาง คน เดินเขาเดินจนเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ย ก็ เดินลัดเอาเขาไม่เดินไปทางถนนเขาก็เดินลัดเอาถนนก็ อ่าถนนตรงนี้รถมันก็วิ่งได้อยู่นะที่ยาย ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ยวิ่งได้แต่เขาขั้นเขาปิด เขาปิดไม่ไม่ได้วิ่งตลอด ตลอดทางยาว อันเนี้ย ยายก็จะเดินอ้อมนะคะเดินอ้อมก่อน เดินอ้อมมาเดี๋ยวก็วิ่งมาหากล้องอืมปล่อยให้ดูภาพ แล้วก็วิวไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ภาพแล้วก็วิวไปก่อน ลมมันก็นิดๆหน่อยๆนะเนี่ย ลมไม่แรง เนี่ย วิ่งเอาดีกว่า <laughs> วันนี้ไม่มีแดดนะถ้ามีแดดจะจะมีคนเดินเยอะเลย เนี่ย ไม่มีแดด วิ่งเราก็มาถึงกล้องแล้ว จะมาถึงกล้องแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทางหนึ่งก็จะจบคลิปแล้ว ขอบคุณมากๆเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณ ที่ให้กำลังใจยายนะคะ เนี่ย พาชมป่า พาชมป่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ๆนะคะ ยายเห็นรายชื่ออยู่อาจจะไปช้านิดนึงนะคะ ไปไวไม่ได้ต้องค่อยๆไป <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ รักธรรมชาติด้วยกัน ธรรมชาติก็ไม่ใช่ธรรมชาติแต่บ้านเราเนาะบ้านเรายังปลูกต้นไม้เลย อืม โอเคนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะคิดถึงไหนขอให้ได้สมความปรารถนาค่ะบ๊ายบาย